สวัสดีครับพี่น้อง เจอกับผม อีกแล้วกับหนึ่งคลิปครับผม โอ้ยครับพี่น้องเลย ดูครับผม นกกำลังจะไล่ฝึกนะครับเนาะ เจ้านี้เป็น เจ้าตีใหญ่นะครับ ตีใหญ่ขวัญเงินครับผม นี่ขนโตครับผมขนโตกับขนปีกครับพี่น้อง โอ้ยล่วงมานะครับ หลายเลยครับ ขนโตล่วงครับพี่น้อง ไม่รู้จักว่าเขาจะทายขนโตก่อนหรือเปล่านะครับพี่น้องเพราะว่า บรรยากาศนั่นแหละครับช่วงเนี้ย นะครับบรรยากาศ ฝนน้ำนะครับฝนถือกอายฝนถือกนั่นน้ำ นะครับอาหารกับ ข้าวฟางนะครับข้าวฟางเม็ดวิลเลจ ครับแล้วก็ข้าวเปลือก นะครับพี่น้อง แต่ว่านี่แหละครับ ช่วงหยุดพอดีครับก็เลยมาเช็คเบิ่งนะครับเนาะ มื้อนี้ หลายเลยครับร่วงหลายเลย ติดฝน ครับเป็นนกติดฝนนะครับที่นี่ โอ้ต้องพักนะครับ แต่ว่าก็เล่นอยู่ครับเล่นอยู่แต่ว่าคัน ถ้าออกป่าก็คือบ่ นั่นปานใดนะครับเนาะ ถ้านกมันเป็นจั่งซี้ก็ สำหรับผมแล้วก็ต้องพักครับผมพักยาวๆ ให้ขนมันเต็มก่อนครับผม มันค่อยได้เล่น ค่อยได้ฝึกนะครับเนาะกับช่วงบ่มีเวลานำครับ ช่วงบ่มีเวลาได้ออกนก <laughs> สมบูรณ์หลายก็บ่ดีนะครับนกอะ สมบูรณ์หลายก็ผลัด เปลี่ยนอาหารใหม่ก็ผลัด ต้องพักแล้วครับ เจ้าตีใหญ่ ครับเปลี่ยนชื่อให้ใหม่จารย์เพชรเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ครับ ขนนำลำโตครับผม ขนนำหน้าอกนี่นะครับนำหน้าอกนำใต้ปีกแน่ครับแล้วก็ปีก ครับปีกน้อยนะครับผม ปีกน้อยนำ นะครับ โอ้ร่วงหลายเลยครับชื่อ ร่วงหลายเลย ติดฝนครับผม ตัวนี้วิเคราะห์ว่าติดฝนครับพี่น้อง เพราะว่ามันอยู่กรงแรกครับ กรงแรก อายฝนเข้า ครับ ขนร่วงเต็มเลยบ่เป็นหยัง ครับ ปล่อยไปเลยครับปล่อยไป เดี๋ยวว่างสิได้เคาะออกครับพี่น้องปล่อยให้เขา ผลัดไปเลย บ่น่าสิผลัดขนใหญ่นะครับ บ่น่าสิผลัดขนใหญ่ครับ น่าสิแซมน่า นี่ครับผม อาหารสมบูรณ์หลายก็บ่ดีครับพี่น้อง นะครับอาหารสมบูรณ์หลายก็บ่ดี ผลัดขนจนได้เลย โอ้ ว่าสิไล่ฝึก เจ้าตีใหญ่อ้าวครับผมบ่เป็นหยังครับพี่น้อง เดี๋ยวพัก ไว้ยาวๆนะครับ พักไว้ยาวๆขนเขาดีๆก่อนพุ่นละ เดี๋ยวนี้คงสิคันเนื้อคันโตนำนะครับ สมันร่วงคักปานนี้ ขนลำตัวขนไตปีก นะครับ ขนไตปีกแน่ปีกน้อยแน่นะครับเนาะ เอาครับพักพี่น้องพัก เดี๋ยวรอเบิ่งครับพี่น้องแต่ว่าเล่นอยู่ครับเล่นในกรงเล่นอยู่ นะครับ แต่ว่าคันต้อง รอให้ พุ่นล่ะครับแซมสุดพุ่นล่ะพี่น้องจั่งค่อยสิได้ ออกไล่ใหม่ เอา ประมาณนี้ล่ะครับผมพี่น้อง นกหน้าฝนนะครับเนาะ ต้อง ดูแลกันไป นะครับ ตัวใดพัดตัวใดนั่นก็ พักก่อน ครับผม เอาตัวที่มันบ่นั่นไปเล่น นะครับ ตัวนี้ก็ปล่อย นะครับ ถ้าเล่นในกรงก็ นะครับประมาณนี้ครับผมเล่นในกรงก็นั่นอยู่แต่ว่าคัน ต้องได้พักครับผม ติดฝนครับ ตีเป็นนกหน้าฝนไปนะครับพี่น้อง บางโตก็ทายช้าบางโตก็ ทายเร็วนะครับบางโตก็ทายใหญ่บางตัวก็ทายแซม นะครับ แต่ตัวนี้น่าจะเป็นขนลำโตก่อนครับพี่น้อง ขนลำโตขนไตปีก เดี๋ยวต้องรอเบิ่งอีกสิทายพวก ขนสนับ ขนอิหยังบ่ นะครับเนาะ ต้องรอเบิ่งอีกนะครับเนาะพี่น้องนกหน้าฝน ครับผม สมบูรณ์กับพัดนะครับติดฝนกับพัด เปลี่ยนอาหารใหม่กับพัดเนาะครับ บางตัวนี่ย้ายที่ย้ายทางกับพัดก็มีนะครับเนาะ แต่ยังดีนะครับเขายังเล่นอยู่ นะครับเล่นในตุ่มอยู่ นะครับบ่ถือว่าคันเนื้อคันตัวหลายบางตัวเนี่ยหด หดเลยครับจังลุงโลดผมเนี่ยเดี๋ยวนี้ เริ่มแท่งขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งอีกเที่ยหนึ่งเนาะครับเนาะให้เขาเต็มนกซะก่อนนะครับเนาะ โอ้โหเยอะจริงๆ ครับ นกติดฝน โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม เล็กๆน้อยๆเนาะครับเนาะ หลังจากไปธุระมาครับมื้อนี้พี่น้อง คอยเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยังไงก็ขอฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำแหน่เด้อครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผม Jassada Sangdee ขอลาไปก่อนครับพี่น้องเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ